ครับ สวัสดีครับ นักเรียน IP4 ที่น่ารักทุกคนนะครับ พบกันอีกเช่นเคยกับครูกฤษเนติประวัติ นะครับ อย่าเพิ่งเบื่อซะก่อนละ พบกันนะครับเช่นเคยใน ชั่วโมงดนตรีเมโลเดี้ยน นะครับ ก็ จาก ภาคเรียนที่แล้ว บางเพลงครูเข้าใจ นะครับบางทีให้เพลงค่อนข้างยาก นะครับอันนี้มาภาคเรียนที่2นี้ ก็เอาสบายๆ เดี๋ยวพยายามจะหาเพลงที่ เพราะๆนะครับแล้วก็เล่นไม่ยากมาก เข้าใจครับบางทีเวลามันน้อย นะครับเวลาเรียนจริงๆแล้ว ถ้าเป็นในชั่วโมงใช่ไหมครับเราก็ฝึก ครูจะให้ฝึกเนี่ยซ้ำๆเพลงไหนยาวๆยากๆฝึก ดนตรีนี่เป็นทักษะครับฝึกเป่าพร้อมๆกันให้คล่องตัวบางทีเวลามันน้อยบางคนก็พอเป่าได้นะครับแต่มันยังไม่คล่อง จังหวะอะไรโน้ตมันยัง ติดๆนิดๆหน่อยๆครูก็โอเค ถือว่าตอนนี้เราเรียนออนไลน์ก็เวลามันกระชั้นนะครับคราวนี้ มาภาคเรียนที่2นี่ครูก็เลย เดี๋ยวจะพยายามจัดโน้ตที่ไม่ยาก สบายๆเล่น เอากำลังดีนะครับไม่ยากจนเกินไป สำหรับวันนี้ก็เป็นเพลง นะครับที่จะมาแนะนำ Little Brown Jug นะครับ ก็ เน้นระบบนิ้วระหว่างเสียงกลางกับเสียงสูงเชื่อมต่อกัน เดี๋ยวดูระบบนิ้ว นะครับ IP4 นี้ระบบนิ้วมือน่าจะคล่องแล้วแต่เพียงว่าบางทีบางคนอาจจะใช้นิ้วสับสนไง บางทีถ้าเกิดเราใช้นิ้วที่อะไรก็เรียกว่า ลงตัว ต้องพูดอย่างนี้ระบบนิ้ว ถูกระบบอะนะครับเหมือนไล่สเกลโดเรมี มันก็จะลงตัวนิ้วก็จะไม่สับสน เล่นก็จะสบาย smooth เขาเรียก smooth คล่อง อ่ะเดี๋ยวไปรู้จักกัน พร้อมอย่าง เดี๋ยวไปลองโน้ต สัก2เที่ยว สำหรับ IP4 ก็น่าจะเข้าใจแล้วแล้วก็เดี๋ยวไปดูรูปนิ้ว อ่ะพร้อมอย่าง เอาอย่างเตรียมตัวนะ เอาว่า two three four มี ซอนซอน ฟา ลา ลา ที ที ลาทีโด เร มี มีซอนซอน ฟาลา ลา ที ที ลาที โด โด โดหายใจ มีโด ซอน ฟา ลา ลา ซอนทีที ลาซอนโด โด มีโด ซอน ฟา ลา ลา ที ที ลาทีโด โด โด ไม่ต้องเร็วมากเอาสบายๆประมาณนี้ คงไม่เร็วเกินไป นะครับ บางคนนี่หลายคนเห็นนะเล่นเร็วบางทีเร็วเกิน จังหวะเสีย เอานี่เอาชัดๆนิ้วสวยๆเป่า ชัดๆเอาโน้ตถูกต้องจบ แล้วก็รีบส่งมาเลย เป็นคะแนน เป่าชัดถูกต้องอ่ะ เต็มไปเลยครับ ไม่ต้องเสียเรียสมาก อีกรอบ โอเคนะครับ พอจับจังหวะได้แล้วไม่ยากเพลงนี้ Little Brown Jug โอเคเตรียม one two three four มี ซอนซอน ฟาลาลา ทีทีลาทีโด เร มี มีซอนซอน ฟาลา ลา ทีทีลาทีโด โด โด มีโดซอน ฟา ลา ลา ซอนทีที ลาซอนโด โด มีโดซอน ฟา ลา ลา ทีทีลาทีโด โด โด โอเคไหม ได้อยู่นะ สบายมาก ถ้าไปจับจังหวะได้ก็จบ ไม่มีปัญหา อ่ะ เดี๋ยวมาดู เขาเรียกอะไร นิ้วทางเดินนิ้วเลย แล้วก็ร้องไปด้วย แล้วลองไล่ ดีไหม โอเค ช้าๆเอาแบบ เอาช้าๆชัดๆดูนิ้วดีๆ โดเรมีฟาซอน มันจะมี action เดี๋ยวจะเลื่อน ไปตรงฟาเพื่อที่นิ้วจะได้ เชื่อมต่อได้ เชื่อมต่อกับเสียงสูงดูเดี๋ยวครูลองแล้วก็เอาแบบช้าแบบ ทีละโน้ตเลย ดูนะ ปกติเราวางมืออย่างนี้โดยทั่วไปบางคนก็ยังยึดอยู่ตรงนี้ไม่ได้มันต้อง ยกนิ้วไปบ้าง มูฟก็เรียก กระบวนท่า นิ้ว ลองดูช้าๆ ฝึกค่อยๆฝึกแล้วนิ้วมันจะเคลื่อนนิ้วไปได้ เตรียม เอาแบบช้าทีละโน้ตเลย1 2 3 4มี ซอน ซอน ไปฟา ลา ลา ที ที ลา ทีเคลื่อนนิ้ว โด เร มีกลับไปที่เดิม มี ซอน ซอน พายกฟา ลา ลาวางมือดีนะอย่างนี้ ที ที ลา ที โด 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 ยกไป มี โดไขว้นิ้ว ซอน ฟา ลา ลา เห็นยังครับ แล้วก็ซอน ที ที ลาซอน โด โด มา ย้ายมามี โดไขว้นิ้ว ซอน เดี๋ยวมองไม่เห็นฟา ลา ลา ที ที ลา ที โด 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 เป็นไง ไม่ยากนะอีกรอบอีกรอบ แล้วเดี๋ยวไปดูครู สาธิตเป่าแล้วก็ฝึกตามไปเลยดูอีกทีนึงจะได้เข้าใจระบบนิ้ว มี 1 2 3 4มี ซอน ซอน ว่ามันนี่ฟา ลา ลาเห็นนะครับ เข้าไป ที ที ลา ที มาโด เล มี มา กลับมาที่เดิมนะมีซอนซอนยกนิ้วไป ฟา ลา ลา ทีทีลาที โด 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 ไป มานี่วางนี้มีโดไขว้นิ้วเห็นไหม ซอนฟา ลาลา แล้วก็ซอนทีที ลาซอนโดโดกลับไปที่เดิม มีโดไขว้นิ้วซอน ฟา ลาลา ทีทีลาทีแล้วก็มาโด โด โด ทันนะ นี่เอาทีละโน้ตเลยเห็นยังแต่ก็ยังมีจังหวะนิดๆไม่ให้เข้าใจระบบแล้วก็เดี๋ยวไปดูจังหวะเดี๋ยวกูสาธิต แล้วลองฝึกตามไม่ยาก ลองฝึกดูครับลองใช้นิ้วตามนี้ โอเคไหม บางคนอาจจะ ไม่ ยังงงไม่ยากนิ้วเธออยู่ IP4 แล้วนิ้ว ระดับนี้แล้วนิ้วน่าจะคล่องแล้ว ใช่ไหมเดี๋ยวกูขยับนิดหนึ่งโทษที โอเค เดี๋ยวไปดู กูเล่นสาธิตแล้วก็เหมือนเดิม ลองโน้ตแล้วก็ดูนิ้วดีๆให้เข้าใจให้กระจ่าง <coughs> โอเคนะครับให้เข้าใจแจ่ม แจ้ง แล้วก็จะเล่นไม่ต้องเร็วช้าๆให้นิ้วมันถูก เดี๋ยวใครนิ้วมือถูกอย่างที่ครูเล่นเนี่ย ตามระบบนิ้วนะเล่นไปเลย เป่าช้าไม่เป็นไรอ่ะ เน้นที่ระบบนิ้วไปเดี๋ยวไปดูพร้อมกันพร้อมยัง 1 2 3ไปครับ ครับ สวัสดีครับ พบกันนะครับในเพลง Little Brown Jug วันนี้เดี๋ยวเรามาฝึกการย้ายนิ้วจากเสียงกลางเป็นเสียงสูงเชื่อมต่อระหว่างเสียงกลางกับเสียงสูง นะครับ ไม่ยากครับเพลงนี้ เดี๋ยวจะร้องโน้ตให้ฟังช้าๆ แล้วดูนิ้วมือกันดีๆนะครับ ผสมประสานกันไปดีๆนะครับ ดูทางนิ้ว นะครับว่าใช้นิ้วไหนมั่ง เดี๋ยวจะร้องให้ฟังช้าๆ พร้อมหรือยังครับเอาเตรียมตัวนะครับ 1 2 3 4 มีซอนซอน ฟาลาลา ทีที ลาที โด เร มี มีซอนซอน ฟา ลาลา ทีทีลาทีโด โด โด มีโด ซอน ฟา ลาลา ซอนทีที ลาซอนโด โด มีโดซอน ฟาลาลา ทีทีลาทีโด โด โด ลองฝึกกันดูนะครับ หวังว่าคงจะเล่นกันได้ แล้วเดี๋ยวพบกับบทเพลงต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีนะครับ ครับก็ไปชมแล้วก็ไปฝึกตาม กันแล้วนะครับ คงเข้าใจกัน แล้วนะครับ ก็คงไม่ยากเกินไป ก็ดู นิ้วมือดีๆนะครับ ช้าๆไม่ต้องเร็วนะครับ คือเน้นที่ระบบนิ้วมือครับ ขอให้นิ้วมือถูก ช้าๆครูให้เลยเต็มที่ เข้าใจครับว่าช่วงนี้บางทีเพลงนี้ คือในภาคเรียนที่2เนี่ย ครูกิตจะพยายาม นำโน้ตเพลงนี้ประมาณนี้ ไม่ซับซ้อนไม่ยากจนเกินไป เพื่อสะดวก เข้าใจนักเรียน <laughs> เพื่อสะดวกให้นักเรียนได้เล่นได้ง่ายขึ้นครับ คราวที่แล้วรู้สึกภาคเรียนที่1เนี่ยช่วงท้ายๆ รู้สึก เพลงจะยากไปหน่อย นะครับครูว่าเพราะว่ามีหลายคนครูดูเลย ไม่ไหว พอเล่นได้ แต่คราวนี้เนื่องจากว่าบางทีเราฝึก การฝึกซ้อมเนี่ยน้อย นะครับ ในภาคเรียนที่2นี้ ครูก็เลย พยายามเดี๋ยวจัดโน้ตเพลงให้ที่เหมาะสมกับช่วงเวลาแล้วกันต้องพูดอย่างนี้ ก็หวังว่านักเรียน จะเข้าใจและสามารถเล่นได้สำหรับเพลงนี้ Little Brown Jug นี่ครูว่า น่าจะไม่ยากเกินไปนักสำหรับ IP4 นะครับ ก็คิดว่าคงจะเล่นกันได้ทุกคน รีบส่งมาเลย เล่นได้นะครับอย่ารอช้าเดี๋ยวงานมันเยอะ ยิ่งเดี๋ยวเพลงมันมาเรื่อยๆ เดี๋ยวไม่ทัน เหมือนภาคเรียนที่หนึ่งบางคนนี่โหเป๊ะเลย ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บมาเลยวันต่อวันโอ้โห ครูให้เต็ม ยกนิ้วให้ นะครับแล้วก็หวังว่าภาคเรียนที่2นี้ คงจะมีความสุข กับการเรียนดนตรีเมโลเดี้ยน นะครับแล้วก็ฝึก กัน ให้ได้ทุกคน แล้วก็สุขภาพแข็งแรงทุกคนนะครับ ระวัง ตอนนี้ นะครับ สู้ๆแล้วพบกันใหม่ในบทเพลงต่อๆไปครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ไปแล้วนะครับสู้ๆครับชูสองนิ้ว สวัสดีครับ